ซึ่งวันนี้เรามาอยู่กับเกม Five Nights at Freddy's อีกครั้งกับคืนที่ 2 แล้วก็เราก็อยู่กับแขกรับเชิญคนเดิมก็คือคุณ
เฮ้ย Benten Channel จ้า
โอเค ซึ่งคำพูดเปลี่ยนไปช่างมันเถอะ มา night 2ใครจะเล่น
เล่นเองเลย
สรุปดิฉันเล่นตั้งแต่คืนที่แล้วละ มา
เฮ้ยคนละครึ่งสิมันมีตั้ง7 คืนนะตัวเล่น3 คืนก็ได้เขาเล่นได้4 คืน แต่ตามจริงไม่โผล่หัวมาเลย
เดี๋ยวคืน1คืน2เขาเล่นแล้ว แล้วเดี๋ยวขอเล่นคืน4คืน แล้วที่เหลือ3 4 5 6 7เล่นเลยนะ
อาชะ เปิดมา power หายแล้วค่ะ 1%
โอเค
2แล้ว
ไม่ต้องมาเลยนะ ไม่ต้องมาเลย 1 2รับสิเฟ้ย ดีมาก
ฮัลโหลว่าไง
ให้รับ
ฮัลโหล สั่งพิซซ่าเดอะคอมพานี
เอาเครื่องนี้ <laughs> ไม่ใช่แล้ว โอ้ย คือตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรมาก แค่เช็คห้องนี้ห้องเดียวก็พอว่าพวกนั้นมันยังอยู่หรือเปล่าจบนะคะ <gasps> โอ้โห
มาปุ๊บหายเลยค่ะท่าน
พูดปุ๊บมาเลยนี่ดวงตาฟรุ้งฟริ้งมากสั่งงานไม่ใช่ละ
นึกว่าพี่หมีพี่ตาย
พี่ตาย เฮ้ย เหมือนมันกำลังมาเนาะ นั่นไงกะแล้วว่าตาต้องไม่เสีย เล่น Five Nights at Freddy's เยอะไม่ได้หมายความว่าสายตาจะเสียนะจ๊ะ ความรู้สึกเหมือนมันอยู่ข้างๆเรา
ไม่ค่ะ
ไม่มีนะ ชิก้าก็ยังไม่มา บอนนี่ก็ยังไม่มาดีมากโอ้หัว
หัวใคร
เฮ้ยเดี๋ยว นี่ไง มันถอดชุด จำได้เลยรูปนี้ มันถอดชุดแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ
แล้วมันอยู่ไหนอะอาเจ๊
ก็นี่ไงไอ้ดำๆตรงเนี้ย มันถอดชุดกระต่ายออกแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับ
ดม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 ไม่น่าปิดเสียงเลยจะฟังดำดำ
ไม่ได้ปิด มันยังอยู่เนาะมันยังอยู่
มันไม่มีเสียงดำดำอะ
โอเค <gasps>
อ้ายมีเป็ด
อยู่นี่
พี่หมีหันมามองด้วยอะ
พี่ต่ายก็ยังอยู่ตรงนี้
พี่หมีหันมามันถอดตัวเอง
ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่รู้นะคะ ว่ามันถอดได้ แต่มันถอดได้แล้วมันนั่งอยู่ตรงนี้ นั่งอยู่จะจากกระตายอยู่ในห้องนี้เลยนะคะ
ดูหน้าเห็นไหมพี่หมีหันมามองด้วยสวัสดีครับ
หวัดดีหันมามองทำไมเหรอ กลัวนะ
หมีทองอยู่ไหนอะ
หันมามีทองอย่าไปเรียกมันเลย เดี๋ยวมันมาจริงนี่กรีดแตกเฮ้ย เฮ้ย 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 อันนี้แหละจะกรีดแตกของแท้เลย มันไปไหนแล้ว อย่า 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 อย่า
ไอ้นี่นี่
อุ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรเคาะ อะไรเคาะ
สงสัยรื้อของ
มันนิ่งอยู่นะ เอ้ย มันก้มแล้ว
หืม
อู้มันมานี่แล้ว
อุ้ยตาย
ค้างเราเลย เฮ้ย ปิดประตูก่อน นั่นไง กูว่าแล้ว กูว่าแล้ว ว่ามันต้องมา ปิดประตูก่อนเลย
ไม่ไปด้วย
มันยังไม่ไปด้วย
เราก็สำรวจพี่เป็ดก็ยังอยู่ที่เดิมไปดูพี่หมีกันไปตอนนี้
ใช่ พี่หมีก็หันหน้ากลับไปแล้วนะ <gasps> อุ๊บ
ไปไหนแล้วคะ
ยังไม่มานะโอเคแล้วพี่ต่ายไปยัง
ยังอยู่ค่ะ
ไม่ไปด้วย มันไม่ไปด้วย
เฮ้ยเรื่องนี้บอกแล้วว่า ไม่ พี่เป็ดลื้อของ
พี่เป็ดเป็นนิสัยไม่ดีพี่เป็ดรื้อของมันไปแล้วเราก็เปิดแล้วเราก็เปิดไฟดูเช็คหน้าแล้วก็ไป
ไปแล้ว พี่ใจเย็นๆ
แต่ตอนนี้คนเล่นใจไม่เย็นแล้วล่ะบอกให้โอ้ น้ำตาซึ้งๆมากเลยอ่ะ นี่จะทำกับข้าวนี่ไม่ว่าแต่อย่าเข้ามานะไหว้แล้วไหว้ละชิก้าแกอย่าเข้ามาเลยแกจะทำอาหารฉันไม่ว่าเลย
อยู่ข้างๆไปก่อน
อุ้ยนั่นไงยังอยู่นี่ดูนะ นี่ 2 AM แบต58คิดดูตายหาแน่
ไป
คืนนี้ตายหาแน่กูเห็นพี่ตายแวบๆ
พี่ต่ายยืนมอง พี่ต่ายนั่งที่ยืนอยู่ เดี๋ยวพี่เป็ดตรงนี้เนี่ยแหละ
พี่เป็ดมันไม่อยู่อ่ะพี่เป็ดมันอยู่ห้องอาหารเปล่า
ถ้ามันแห่มาทำยังไงเนี่ย
ถ้ามันแห่มาก็กรีดแตกจบ
ไอ้เหี้ย
โหจะด่าไปคำจะด่าเลยเหรอ
หัวใจวายตกไม่ยืนกระตุกแล้วครับ ผมนี่ขวาไอ้ตัวนี้ตัวนี้มันชื่ออะไรวะ
เอาตัวไหนอะเป็นหรือตาย
แก ไหน
ลักกี้อะนะ จะบอกว่าตุ๊กตาตัวใหญ่ของฉันมัน
โคตรโชคดีเลยอะ
ชื่อลักกี้ได้มาตอนวันเด็กนะคะง่ายๆเลย
เจอตัวยากมากๆเลย
พี่บอนนี่อะชอบอยู่แต่ห้องเนี้ยเพราะมันชอบกินพิซซ่าหนักเกิน
เห็นไหมตรงพุงมันอะตัวพี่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 เอ้ยยะ
เฮ้ยยะ เต็มหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ
อ่ะเฮ้ยฟันเหรอ
ปิดประตูก่อน ยังไม่มา
ปิดประตูใส่ก่อน ไปดู
นี่ไงอยู่นี่พี่หมีก็ยังอยู่ที่เดิมโอเค
พี่หมีเป็นคนที่ตายยาก
โอ้โอ้โอ้นี่หนึ่งตัวนี่หนึ่งตัวโอ้สองข้างเลยอะถ้ามันมาสองตัวรับรองว่าตายหาแน่ๆเลย
แบต 41 แล้วครับพระเจ้า
บัตร41กับสองตัวนี้อยู่ข้างๆเราแล้วก็ตัวนี้ยังไม่ออกดีมาก
พอมันเปิดเมื่อไหร่รีบเลยนะรีบเลย
ถ้ามันเปิดกูไม่ต้องทำเพี้ยอะไร ปิดประตูอย่างเดียว
ไม่ค่ะ
มันยังอยู่สองกล้องนี้อยู่จะดูแบบแวบๆนะคะจะได้ดูได้ครบสองตัวในสถานการณ์ที่ควรจะรู้เอ้าผิดห้องผิดห้องผิดแถวผิดแถว
ว่า
เออ
นะคะ
จะบอกว่าเปิดไปเปิดมาก็ตาลายเหมือนกันนะ มันไม่อยู่แล้ว
แล้วพี่เป็ดไว้ไม่ทำไม อ้ายอยากจะรู้เลย แต่ตอนที่ปิดประตูไม่ได้นี่โอ้โห
อยากจะร้องไห้
แม่จ๋าอย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา
อยากให้เวลาเดินเร็วๆหมายถึงเวลาในเกมอย่างเดียวนะ เดินเร็วๆเฮ้อะว่าแหละไม่อยากเจออีสานปีตัวนี้เลย
เดี๋ยวไปเปิดห้องมันบ่อยสิครับ
เนาะเดี๋ยวแบตหมดโอ้ดูแบต27กับในกับ
เฉียว
3 AM ไม่รอดแน่
สี่แล้ว
4 แล้ว4แล้วไม่รอดแน่ พี่เป็ดยังอยู่
ไหน
พี่ตาย
ไปแล้ว
พี่ตาย
ไป
พี่ตาย โอ้ย ปิดทันพอดี
พี่เป็ดจะเพิ่งมานะ
อุ้ยมันไปไหนแล้ว อันนี้ก็ยังอยู่
เผลอๆไปกดเปิดนะเมื่อกี้เอ้ย
ถ้าเกิดไม่กดเปิดนี่ก็ถีบประตูเลย เฮ้ย นี่ไง นี่อยู่นี่อยู่นี่
Let eat ใช่ไหม
Let Eat Charge ส่วนภาค2เป็นพอยชิก้ามันจะเป็น Let Party
โอ้แต่ฟังอีก
เดี๋ยวจะไปแบบเหลือ15แล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าแล้ว ชิปพ่อ
หายแล้ว
ปิด มีประสบการณ์
เขาเรียกมีประสบการณ์ แต่ว่าตอนนี้มันจะออกมาเฉพาะใน3ยกเว้นถ้าประตูเราเปิดไม่ได้นานๆ มันจะวิ่งออกมานะคะ เคยลองเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเปิดไปตายนะเว้ย เปิดออกมาตายนี่แบบกรี๊ดแตก เนี่ยมันอยู่เนี่ย
อย่าไปเปิดห้องมันโอ้ย โอ้ยแต่
เต็มหน้าเลย เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว ลาก่อย ลาก่อยไว้ก่อนเลย ลาก่อยไว้ก่อนเลย
ไปจริงใช่ไหม
จริง มันจริง มันจริง เรากำลังจะไปหากันแล้วนะคะ เฮ้ย
เฮ้ยตีห้าแล้วตีห้า
ตีห้าไม่รอดแน่แบบเหลือแค่นี้กูไม่รอดแน่
ตีหก พี่หมีอ่ะ
ยังอยู่ที่เดิมเชื่อนั่น เหลือ4แล้ว โอ้
กูไม่อยากมีแนวแล้ว
4 แล้วเหรอ เหลือ4แล้วเหรอ เฮ้ย อย่า เหลือ3แล้ว 3แล้ว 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 กับตีห้า 3กับตีห้า เรากูจะเอาขึ้นมาทำไม 2กับตีห้า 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 ตายแน่ๆเลย
หนึ่งแล้ว
1กับตีห้า อุ้ยสวัสดีครับ พี่เป็ดมาด้วย ลากก่อย นั่น อุ้ย พี่หมีมาแล้ว มันมาแล้ว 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 ไอ้เบน ขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อน เอาหมีตุ๊กตาหมีปิดตา ขอแนะนำว่าอย่าดูเลยนะคะฉากนี้ถ้ามัน นั่น อย่ามอง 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 อย่ามอง
โอ้ยจ้า
ดีนะ เอาตุ๊กตาหมีปิดตาเลยไม่รู้สึกอะไร ไม่งั้นหัวใจวายตายแน่
มาคนละตัวเลยเอา
ไอเบนเอาตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ไป ส่วนดิฉันได้ปิกาจูตัวนี้นึง โอ้โห ภาพจบ ค่อนข้างหลอนนะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็ผ่านไปไม่ได้ก็
ดีที่เสียงมันไม่ค่อยน่ากลัว
เนาะ งั้นก็ขอจบแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวคราวหน้ามาพยายามผ่าน คืนที่2ให้ได้นะคะ
ให้ได้นะให้ได้
ให้ได้ ให้ได้
อาจจะให้ได้นะ
อาจจะให้ได้ เพราะเราเป็นประเภทว่าชอบดูกล้อง ซึ่งแบตมันก็ไม่ได้อำนวยให้เราได้ดูนานๆเลยนะคะ ค่ะก็ขอสวัสดีกันแค่นี้ ถึงแม้จะสวัสดีไป2รอบแล้วก็สวัสดีค่ะ
อ่ะสามแล้ว โอเค